ด้วยว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ แล้วพรุ่งนี้ข้าจะมาใหม่
มีละคร แล้วก็มีหนังกลางแปลงนำจ้า ละครเวทีก็มี มาเด้อจ้าเด้อ น้ำอะไรคะ
อันนี้คือน้ำอัญชันมะนาวค่ะ
อ๋อ นี่ขายไหมคะ
แจกค่ะ
อุ้ยน่ารัก
Welcome drink ค่ะ
Welcome
แล้วก็มีของที่ระลึกด้วยนะคะ
คนแจกก็สวยนะคะ
มานั่งตรงนี้มา เดี๋ยวพี่อาพาไปนั่งมา
แม่แก้ว แม่แก้ว
ไม่สวยเนี่ย แก้วมันหน้าเหมือนหมา แก้วมันน่ารังเกียจอ่ะ
ประกาศประกาศผู้ใดพบเห็นรีโมท โดรนรุ่น CA 26 WB 1000 PB 1576ให้นำมาส่งคืนที่พระราชวังในวันพรุ่งนี้ อ่ะโอเค ในวันนี้หากนำมาส่งคืนในวันนี้จะได้ทุกอย่างที่ตนปรารถนา
พี่รอข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวข้ามา
เอาแม่แก้ว เดี๋ยว
วังจ๋าแก้วมาแล้ว
เจ้านางคนเมื่อวานเจ้ามาที่นี่ทำไม
ข้ามาเอารีโมท โจรมาคืนไงเพคะ
ฮะ มันมาอยู่ที่เจ้าได้ยังไง
ก็ตอนที่พระปิ่นโตลงไปชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้น ข้าเห็นว่ามันหล่นอยู่ที่หน้าร้านข้า ข้าเลยเก็บมา
โอ้ยหัวจะปวด ทำไมต้องเป็นเจ้าด้วย อ่ะอยากได้อะไรก็ว่ามา
ค่ะ ขออะไรไม่มากหรอก ขอแค่เป็นพระมเหสีเมืองนี้ก็พอ
สาวหามเฮ้ยสามหาว เจ้ารู้ตัวไหมว่าเจ้าพูดอะไรออกมา
รู้สิเพคะ แล้วก็รู้ด้วยว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ แล้วพรุ่งนี้ข้าจะมาใหม่ ในฐานะพระมเหสีก้านแก้วแห่งเมืองมิถิลา ลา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 
ข้าบอกแล้วไงข้าไม่ชอบคนเสียงดัง
วันๆเนี่ยเอาแต่เต้น TikTok ไม่ทำมาหากินเลยนะลูกแหว
เสด็จพ่อ ก็แหมเบื่อนี่ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
สิ่งที่ลูกต้องทำในตอนนี้ก็คือ การเตรียมตัวไปเป็นพระมเหสีของพระปิ่นโตนู้น
โอ๊ย ท่านพ่อก็เอาแต่พูดอยู่ได้พระปิ่นโตพระปิ่นโต ลูกยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยด้วยซ้ำ
ลูกก็เคยเห็นหน้าค่าตาพี่เขาอยู่นะ
โอ๊ยพ่อ เด็กขนาดนั้นใครจะไปจำได้ มีใครถามหาพระมเหสีหรอเพคะ